ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องตัวประกอบเฉพาะอยู่นะครับ แล้วก็เป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับแต่ว่าจะเป็นข้อที่สองใหญ่แล้วนะครับ คำสั่งก็คือหาตัวประกอบเฉพาะทั้งหมดของจำนวนนับต่อไปนี้นะครับ วิธีที่จะหาคำตอบได้นะครับแน่นอนครับย้อนกลับไปดูนะครับข้อที่หนึ่งใหญ่นะครับ เราก็สามารถนะครับทำได้สองขั้นตอนก็คือหนึ่งคือหาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับนั้นก่อนนะครับว่ามีกี่ตัวจำนวนใดบ้างนะครับ นะครับแล้วค่อยมาพิจารณาว่าจำนวนใดบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะ อ่าซึ่งถ้าเลือกใช้วิธีนี้ค่อนข้างจะเสียเวลานะครับโดยเฉพาะดูข้อที่สี่นะครับถ้าจำนวนที่มีค่ามากๆเนี่ยนะครับ กว่าเราจะหาตัวประกอบทุกจำนวนได้ครบเนี่ยเสียเวลาไปค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วเราก็ต้องมาเลือกดูอีกว่าจำนวนใดเป็นจำนวนเฉพาะนะครับก็จะทำให้เรา เสียเวลาขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น ข้อที่สองนี้นะครับมีข้อแนะนำก็คือ นักเรียนจะต้อง มีความรู้หรือว่าแม่นยำในเรื่องจำนวนเฉพาะนิดนึงนะครับหรือถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ไปฝึกท่องจำนวนเฉพาะนะครับ นะครับจำนวนเฉพาะ ตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ ยี่สิบห้าตัวด้วยกัน นะครับ คือ นะครับ สอง สาม ห้า เจ็ด แถวต่อไปนะครับมีสิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบ ขออภัยครับยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้านะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด นะครับแถวต่อไปสี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบ เจ็ดนะครับแถวต่อไปก็จะมีห้าสิบสาม ห้าสิบเก้านะครับ หกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้านะครับแล้วก็ แปดสิบสาม แปดสิบเก้า แล้วก็เก้าสิบเจ็ดนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ยี่สิบห้าตัวนะครับแต่ถามว่าเกินหนึ่งร้อยไปมีจำนวนเฉพาะไหมมีนะครับแต่ว่านี่เป็นจำนวนเฉพาะที่เราพบเจอกันบ่อยๆ ถ้านักเรียนท่องได้ก็จะเป็นผลดีกับตัวนักเรียนเองนะครับ นะครับมีทั้งหมดยี่สิบห้าตัวนะครับจำนวนเฉพาะตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับ อลองไปฝึกท่องกันดูนะครับ อลองเช็คดูครบยี่สิบห้าตัวไหมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ มีทั้งหมดยี่สิบห้าตัว สาเหตุที่ต้องให้ท่องเพราะว่า เป็นจำนวนที่เราพบเจอบ่อยๆนะครับถ้าจำได้ก็จะดีนะครับช่วยให้เราประหยัดเวลามากขึ้นนะครับ ทีนี้กลับมานะครับสำหรับการหาคำตอบของข้อนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ตัวประกอบเฉพาะของสิบหกนะครับก็คือให้เลือก นะครับจำนวนเฉพาะที่อยู่ฝั่งซ้ายมือที่เราเขียนไว้แล้วนี่นะครับมาลองหารสิบหกดูว่ามีจำนวนใดบ้างสามารถหารสิบหกได้ลงตัวนะครับซึ่งแน่นอนเลยครับสิบหกเป็นจำนวนคู่ นะครับต้องหารด้วยแม่สองลงตัวแน่นอนเพราะฉะนั้นก็จำนวนแรกคือสองครับถูกไหมครับ ต่อไปเราก็ลองเช็คดูเฮ้ยสามได้หรือเปล่านะครับลองไปหาดูสามคูณจำนวนใดได้สิบหกมีไหมครับ ไม่มีถูกไหมครับอ่าห้า นะครับ นะครับไม่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้ลงท้ายด้วยหก ห้าจะหารได้เฉพาะลงท้ายด้วยศูนย์กับห้าเท่านั้น เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่อ่าไม่ได้นะครับ สิบเอ็ดอ่าไม่ได้อยู่แล้วเกินครึ่งไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็มีแค่ จำนวนเดียวจบครับ ง่ายไหมฮะ นะครับต่อไปข้อที่สองตัวประกอบเฉพาะของยี่สิบเอ็ดได้แก่ อ่าเราก็เริ่มเลยครับพิจารณาทีละจำนวนสองอันนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า สองเป็นจำนวนคู่ไม่สามารถไปหารยี่สิบเอ็ดได้ที่เป็นจำนวนคี่ได้นะครับสามมีไหมอ่าได้นะครับ สามคูณจำนวนใดหนอได้ยี่สิบเอ็ดก็สามคูณกับเจ็ดอ่าเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ก็ตอบได้เลยนะครับ ก็มีสามกับมีเจ็ดหมดแล้วนะครับ ต่อไป ตัวประกอบเฉพาะของยี่สิบห้าอันนี้ง่ายเลยนะครับลงท้ายด้วยห้าก็ต้อง ชัวร์ๆเลยครับห้านั่นเองครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้าโอเคก็ตอบห้าแค่ตัวเดียวครับ ต่อไปสามสิบสี่ครับ สามสิบสี่เป็นจำนวนคู่เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของมันแน่นอนครับต้องมี สองครับจำนวนแรกครับสองคูณจำนวนใดหนอได้ อ่าสามสิบสี่ก็สองคูณสิบเจ็ดและสิบเจ็ดก็เป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะครับ ก็ตอบได้อีก โอเคครับก็จบแล้วนะครับข้อที่สี่ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ ตัวประกอบเฉพาะของสี่สิบสองนะครับ มีจำนวนใดบ้างได้แก่จำนวนใดบ้างนะครับอ่าแน่นอนเลยครับจำนวนแรกต้องเป็นสองนะครับเพราะว่าสี่สิบสองเป็นจำนวนคู่ อ่าสามได้ไหมอ่าถ้าใช้เทคนิคที่ครูเคยบอกให้นะครับอันนี้จะได้แน่นอนนะครับ สี่บวกสองถูกไหมครับสี่บวกสองบวกกันได้หกนะครับ หกนะครับสามารถหารด้วยแม่สามลงตัวดังนั้นสี่สิบสองก็ต้องลงตัวครับ ก็เลือก สามได้อีกตัวหนึ่งครับ อ่าแล้วสามอ่า ต่อไป จำนวนเฉพาะต่อไปมาแม่ห้าได้ไหมครับห้าไม่ได้นะครับ เจ็ดล่ะอ่าเจ็ดได้นะครับเจ็ด หก สี่สิบสองนั่นเองอ่าได้นะครับ ต่อไปครับสิบเอ็ด อ่าสิบเอ็ด อันนี้ค่อนข้างจะเยอะละสิบเอ็ดคูณสี่ สี่สิบสี่เกินนะไม่ได้สิบเอ็ด สาม สาม สามไม่ถึงนะครับ สิบสามคูณสี่สิบสองอ่ะคูณจำนวนได้ได้สี่สิบสองมีไหมครับ อ่าไม่มีนะครับมีแต่ สิบสาม สามได้สามสิบเก้านะครับสิบสาม สี่ก็ห้าสิบสองเกินนะครับ เพราะฉะนั้นก็พอครับมีแค่สามจำนวนนี้นะครับต่อไปห้าสิบหกครับตัวประกอบเฉพาะของห้าสิบหกได้แก่ จำนวนใดบ้างนะครับ อ่าแน่นอนครับเป็นจำนวนคู่ก็ต้อง สองต้องลงตัวต้องได้อยู่แล้วนะครับ อ่านอกจากสองแล้วมีอะไรอีกนะครับเราก็พิจารณาทีละจำนวนครับ อ่าสามได้ไหมครับไม่ได้นะครับเพราะห้าบวกหกได้สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดหารด้วยสามไม่ลงตัวดังนั้นห้าสิบหกก็ต้องไม่ลงครับ แม่ห้าก็ไม่ลงครับ แม่เจ็ดอ่าแม่เจ็ด เจ็ด แปด ห้าสิบหกอันนี้ได้นะครับ มีนะครับเจ็ด แปด ห้าสิบหกอ่ามีอีกไหมครับลองดู สิบเอ็ดล่ะ สิบเอ็ด ห้าเป็นห้าสิบห้าใกล้ใกล้เคียงนะครับถ้าสิบเอ็ด หกก็เกินนะครับ สิบสามล่ะครับสิบสาม สี่ ห้าสิบสองนะครับอ่าไม่ถึงนะครับอันนี้เกินถ้าสิบสาม ห้าก็หกสิบห้าก็เกินก็ไม่ได้ละหมดแล้วครับ ต่อไปครับ ข้อที่เจ็ดตัวประกอบเฉพาะของหกสิบเก้านะครับ สองไม่ได้นะครับเพราะหกสิบเก้าเป็นจำนวนคี่นะครับ สามได้ไหมสามอ่าได้นะครับหกบวกเก้าได้สิบห้านะครับ งั้น ลองดูนะครับอ่าสาม สาม สอง หกนะครับลบกันเหลือศูนย์ หนึ่ง เก้าลงมาสาม สาม ได้เก้าลงตัวพอดีจำนวนแรกคือสามครับ ผลหารที่ได้คือ ยี่สิบสามและยี่สิบสามก็เป็นจำนวนเฉพาะอีกเห็นไหมครับ ดังนั้นก็ได้อีกจำนวนหนึ่งจำนวนละ นะครับก็คือยี่สิบสามนั่นเองถ้านักเรียนเจอลักษณะแบบนี้แสดงว่า จบแล้วครับนะครับมีแค่นี้มีคำตอบแค่นี้นะครับ ก็คือเมื่อได้สามคู่กับยี่สิบสามเนี่ยมันคูณกันแล้วได้เท่ากับจำนวนที่เราต้องการหาเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าหาได้ครบแล้วนะครับก็ไม่ต้องแล้วนะครับตัวประกอบเฉพาะมีแค่นี้ครับสองตัว ต่อไปครับเจ็ดสิบสี่ครับ อ่าเจ็ดสิบสี่เป็นจำนวนคู่หารแม่สองได้แน่นอนครับ อ่าลองหารดูนะครับเจ็ดสิบสี่หารด้วยสอง สอง สาม หกนะครับลบกันเหลือหนึ่ง หนึ่ง สี่ลงมาสอง เจ็ด สิบสี่ นะครับอ่าสองคู่กับสามสิบเจ็ดนะครับผลหารที่ได้คือสามสิบเจ็ดนะครับ และจำนวนเฉพาะ ก็มีสามสิบเจ็ดอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ก็คือ อ่าเสร็จแล้วนะครับข้อนี้งั้นตัวประกอบเฉพาะของ เจ็ดสิบสี่ก็จะมีอยู่แค่สองตัวเท่านั้นเองครับคือสองกับสามสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ ต่อไปครับข้อที่เก้า ตัวประกอบเฉพาะของแปดสิบสี่นะครับ ตัวประกอบของเฉพาะของแปดสิบสี่แน่นอนครับจำนวนแรกต้องมีสองครับเพราะแปดสิบสี่เป็นจำนวนคู่นะครับ ต่อไปสามได้ไหมเอ่ยนะครับสามได้นะครับ เพราะว่าแปดบวกสี่นะครับเอาเลขโดดมันบวกกันนะครับแปดบวกสี่จะได้ สิบสองนะครับแปดบวกสี่ได้สิบสองถูกไหมครับ อ่าสิบสองสามารถหารด้วยสามลงตัว ดังนั้นแปดสิบสี่ก็ต้องหารด้วยสามลงตัวครับ อ่าแม่สามใช้ได้นะครับ ต่อไปครับ แม่ห้า ใช้ไม่ได้ครับข้ามไปครับแม่เจ็ด เจ็ดคูณจำนวนใดหนอได้แปดสิบสี่ เจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่นะครับอันนี้ได้ครับ เจ็ดได้ครับ อ่า น่าจะหมดแล้วนะครับครูว่าสิบเอ็ดไม่ได้นะครับ สิบสามล่ะ สิบสามคูณจำนวนใดหนอ ได้แปดสิบสี่ไม่มีนะครับ โอเคครับหมดครับมีแค่สามตัวครับ ต่อไปเก้าสิบเอ็ดครับตัวประกอบเฉพาะของเก้าสิบเอ็ดนะครับ อ่าสองไม่ได้ข้ามไปสามล่ะสามก็ไม่ได้เพราะเก้าบวกหนึ่งได้สิบนะครับ สิบหารด้วยสามไม่ลงตัวสิบ เก้าสิบเอ็ดก็ต้องหารด้วยสามไม่ลงตัว แม่ห้าแม่ห้าก็ไม่ได้นะครับ แม่เจ็ดล่ะอันนี้น่าสงสัยลองตั้งหารดูนะครับ อ่าเก้าสิบเอ็ดหารด้วยเจ็ดลองดูซิ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ดนะครับลบกันเหลือสองดึงหนึ่งลงมาเจ็ด สามเป็น ยี่สิบเอ็ดอ่าลงตัวพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเจ็ดใช้ได้นะครับแล้วก็สังเกตที่ผลหารนะครับ ผลหารได้สิบสามครับและสิบสามก็เป็นจำนวนเฉพาะด้วย อ่า หารได้อีกหนึ่งจำนวนก็คือสิบสามนั่นเอง ซึ่งเจอจำนวนที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเจ็ดคูณสิบสามแล้วได้ เก้าสิบเอ็ดนะครับเจ็ดคูณสิบสามแล้วได้เก้าสิบเอ็ดลักษณะแบบนี้ก็คือมีแค่สองจำนวนครับจบแล้วครับ ต่อไปครับ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับตัวประกอบเฉพาะของหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อ่าจำนวนแรกเลยครับต้องมีสองครับ เพราะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เป็นจำนวนคู่ ต่อไปสามเราได้หรือเปล่านะครับอ่าสามก็เทสดูครับ หนึ่งบวกสี่บวกสี่ได้เท่ากับเก้าอ่าผลรวมของเลขโดดได้เก้านะครับเพราะฉะนั้น หารด้วยสามลงตัวดังนั้นหนึ่งร้อยสิบสี่ก็ต้องใช้แม่สามได้นะครับ อ่าต่อไปมีอีกไหมเอ่ยนะครับ แม่ห้า ห้าไม่ได้นะครับ เจ็ดล่ะ เจ็ด สอง สิบสี่ อ่าลบกันเลยสิบสี่เศษสี่ดึงสี่ลงมาไม่ได้นะครับ สิบเอ็ด ไม่มีนะครับสิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ ไม่ถึงนะครับ สิบเอ็ด สิบสาม นะครับก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับก็แค่ใกล้เคียงไม่ได้นะครับ โอเคครบครับมีแค่สองจำนวนนะครับ ต่อไป หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า อ่าแม่สองไม่ได้นะครับตัวเลขสองไม่ได้เพราะสองเป็นจำนวนคู่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเป็นจำนวนคี่นะครับต่อไปสามล่ะ อ่าลองเช็คผลรวมดูครับของเลขโดดว่าได้หรือเปล่านะครับ อ่าหนึ่งบวกแปดบวกเก้า เท่ากับสิบแปดนะครับอ่าได้นะครับ ผลรวมได้สิบแปดนะครับสิบแปดหารด้วยสามลงตัว หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าก็ต้องหารด้วยสามลงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นแม่สามไม่ได้นะครับจำนวนแรก ต่อไปครับ ห้าไม่ลงตัวไม่ได้นะครับ เจ็ดล่ะสงสัยลองตั้งหารดูนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหารด้วยเจ็ดนะครับเจ็ด สอง สิบสี่ลบกันเหลือสี่ ดึงเก้าลงมานะครับ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าอาได้นะครับ เพราะฉะนั้นได้เจ็ดนะครับอีกหนึ่งจำนวนนะครับ จำนวนต่อไปครับจำนวนเฉพาะถัดไปหารอีกลงตัวหรืออีกหรือไม่นะครับ ก็คือสิบเอ็ดนะครับอลองดูนะครับสิบเอ็ดจะลงตัวหรือเปล่านะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหารด้วยสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ด หนึ่งเป็นสิบเอ็ดลบกันเหลือเจ็ด ดึงเก้าลงมาสิบเอ็ดคูณจำนวนได้ได้เจ็ดสิบเก้าไม่มีนะครับสิบเอ็ดไม่ลงตัวนะครับ อ่าสิบสามล่ะนะครับอ่าลองดูนะครับสิบสาม สิบสาม หนึ่งเป็นสิบสามนะครับ ลบกันเหลือ ห้าดึงเก้าลงมาสิบสามคูณจำนวนได้หนอได้ห้าสิบเก้า ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ลงตัวงั้นก็พอแล้วนะครับ เพราะว่า สิบเจ็ดนี้ก็ ไม่ลงนะครับ โอเคนะครับมีตัวประกอบแค่ ตัวประกอบเฉพาะแค่สองตัวนะครับของหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าก็คือสามกับเจ็ดเท่านั้นนะครับ